โอ๊ยชนะสามอีเลี้ยฮะนี่นะประตูคุณหน่อยตามหลังงั้นป้าตูต้องล้างรถเองนะโอ้ล้างทุกวันเลทุกคราวอค่ะเม่อคืนไ่ทำไรเปล่าหมดแรงข้างหลังคือไปที่สนองก็โอนเลยสนองขึ้นมาเหรอที่สนองโอ้ยคิดว่าสนองก็หมดแรงไงตีบอกพิชิตเลยเตรียมออ้มา เดี๋ยวใครเนี่ยโอ้เนี่ยโอมแหมทำเป็นถ่ายภาพหายไปไหนเลยเนียนเนียนโอ้ยู่โอกันนะคันนี้ใหญ่ใส่ยังไม่ขึ้นโอ้โมนยาวตลอยตอยโกลึดถ่ายวีดีโอแบบเมื่อกี้เฮ้ยระดับตัวดูฟ้องนะคันนี้ยะ โอ้โหไม่เวลาเรากินข้าวมาใหม่ๆ